ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้จะมาคุยกันเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริงๆแล้วเป็นข่าวที่น่าสนใจเพราะแน่นอนอาจจะมีผลต่อเรื่องเศรษฐกิจของบ้านเรา รวมถึงเรื่องของเงินในกระเป๋าของท่านผู้ชมด้วยเหมือนกันนะคะ วันนี้เราอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรจุลชีพชินวันโนอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
พูดแบบนี้ท่านผู้ชมอาจจะนึกไม่ออกว่ากำลังจะพูดถึงเรื่องอะไรแต่ถ้าดูข่าว
อืม
ท่านนายก
ของรัสเซีย
ของของเราให้การต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีของรัสเซียเราจะบอกก็ธรรมดาผู้นำมาแต่ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบ
อืม ครับ ยี่สิบ กว่าปี
ยี่สิบหก ปียี่สิบห้า
ครับ
ปี
ใช่ครับ
ที่นายกรัฐมนตรีรัสเซียเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ
ทางมาเยือนประเทศไทยนะครับ ใช่ครับ อันนี้ก็มีนัยยะที่สำคัญหลายประการ
อ๋อค่ะ
นะครับประการที่หนึ่งก็คือเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ทราบดีว่าตอนนี้ผู้นำยุโรปเขาไม่ค่อยมาเอเชีย เขาไม่ค่อยมาประเทศไทยเนื่องจากว่า
ค่ะ เกี่ยวกับเพราะมีตังค์หรือว่าอะไรหรือไม่ได้สนใจ
ไม่ใช่ครับเนื่องเนื่องเนื่องมาจากว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองด้วยการรัฐประหารนะครับเขาก็ต่อต้านนะครับแต่การที่รัสเซียมาเนี่ยครับถือว่าเป็นผู้นำยุโรปคนแรกนะครับระดับนายกรัฐมนตรีที่มาเยือนประเทศไทยนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความ
หลังจาก ที่เรามีการเปลี่ยนแปลง
แต่ใช่ใช่นะครับซึ่ง
คณะผู้บริหารค่ะ
ใช่นะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเรามองย้อนกลับไปแล้วเนี่ยนะครับไทยกับรัสเซียเนี่ยความจริงก็มีความสัมพันธ์มาอย่างนะครับแต่ผู้นำสูงขนาดนี้เนี่ยไม่ค่อยมานะครับผมรู้สึกว่าถ้าหากว่าเรามองเนี่ยนะครับยี่สิบห้า
อ่าค่ะ
ปีที่ผ่านมาก็มีคุณเมดเวเดฟเนี่ยที่จะมาเป็นครั้งแรกนะครับก่อนหน้านั้นก็มีคนเดียวก็คือนิโคไลริชคอฟซึ่งมาเมื่อปี
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ในสมัยที่ยังเป็นสหภาพโซเวียต
โอ้ก็แปลว่าสมัยยังเป็นคอมมิวนิสต์แบบสงสงครามสงครามเย็นยังมากๆอยู่
นะครับ แทนเป็นคอมมิวนิสต์อยู่นะครับท่าน หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าศูนย์แล้วก็มาก็ช่วงปลายๆและตอนที่สหภาพโซเวียตกำลังจะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว
ค่ะที่ไม่มาเพราะว่าระบบการเมืองปกการปกครองต่างกันหรือเปล่าคะ
นะครับ ที่ที่ที่ไม่มาก็อาจจะเป็นเพราะว่าในตอนนั้นนโยบายมันต่างกันนะครับเเราก็ต่อต้านคอมมิวนิสต์เราก็กลัวคอมมิวนิสต์อยู่นะครับไม่ว่าในภายหลังเราจะไปติดต่อกับเขาก็ตามเนี่ยนะครับแต่เขาก็รู้สึกว่าจะให้ความสำคัญกับที่อื่นมากกว่าแต่ณวันนี้
อื ม ค่ะ ค่ะ เขาเห็นเราสนิทกับอเมริกาหรือเปล่าเป็นไปได้ไหมคะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้เขาอาจจะเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะจำเป็นต้องมาสนใจประเทศไทยซะแล้วละมั้ง
อื
นะครับเพราะว่าเราก็มีอะไรหลายอย่างที่เขาอยากจะได้นะครับ
ม เช่นเช่นอะไรที่เขาอยากได้คะอาจารย์
ผมคิดว่าอาหารเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ที่เขาต้องการ
ค่ะ
<coughs> นะครับแต่
อืมเพราะตลาดเขาใหญ่เหมือนกันนะคน
ตลาดเขาก็ใหญ่นะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวแยะนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่เราน่าจะร่วมมือกันได้นะครับแต่ความจริงแล้วไทยกับรัสเซียก็ไม่ใช่เพิ่งจะมีความสัมพันธ์กันมาในช่วงไม่กี่ปีนี้นะครับเรามองย้อนกลับไปเนี่ยนะครับผมมองว่าความสัมพันธ์ไทยกับรัสเซียอาจจะแบ่งเป็นสามช่วงคือช่วงโบราณก็คือในสมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะครับรัชกาลที่ห้าตอนนั้นก็มีความสัมพันธ์กับใช่ใช่นิโคลพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง
คนเขาเยอะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ช่วงโบราณเลย อ๋อ อ๋อพระเจ้าซา ที่นั่งรถไฟ
นะครับ
สายทรานส์
มามา คือตอนที่พระองค์ท่านเสด็จมาตอนนั้นยังเป็นมกุฎราชกุมารอยู่
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็มาเพื่อจะมาวางศิลาฤกษ์นะครับเส้นทางรถไฟสายทรานไซบีเรียนะครับที่วลาดิวอสต็อกนะครับก็ผ่านมาทางสิงคโปร์เราก็เชิญเขาก็มานะครับก็เลยทำให้รู้จักกับรัชกาลที่ห้าของเราในตอนนั้นนะครับต่อมาเนี่ยนะครับรัชกาลที่ห้าก็ก็จะต่อมาเขาก็ขึ้นมาเป็นเป็นพระเจ้าซาร์นะครับรัชกาลที่ห้าท่านก็เสด็จไปเยือนยุโรปนะครับเราก็ไปไปเยือน
อืม ทรานไซบีเรียอา ค่ะ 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 สถาปนาเป็น ขึ้นเป็นกษัตริย์ ค่ะ อืม
มอสกรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับซึ่งก็เป็นเมืองหลวงในตอนนั้นนะครับแล้วก็มีการ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ฉายพระรูปนะครับพระบรมฉายาลักษณ์คู่นะครับเพื่อเป็นการแสดงว่าเราเนี่ยนะครับมีฐานะเทียบเท่ากับรัสเซียซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจของยุโรปนะครับเพราะตอนนั้นคุณหญิงคงจำได้ว่าเราก็เผชิญกับการคุกคามจากฝรั่งเศสจากอังกฤษอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ใช่ใช่ๆๆลัทธิโดมิโนเนี่ยกันเลย
อันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นพระปรีชาญาณนะครับเป็น gunboat อันนั้นมันเป็น
เอ๊ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่อันนั้นเป็นล่าอาณานิคม
gunboat policy คือเขาเอาเรือเข้ามาแล้วก็บีบบังคับเราให้ทำสัญญาที่ที่ไม่เป็นทางการต้องสูญเสียดินแดนอะไรต่างๆนั้นนะครับเพราะฉะนั้น
อาใช่ๆ ค่ะ ค่ะ ใช่ๆใช่ค่ะล่าอาณานิคม
นั่นก็คือในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับที่
ค่ะ
รัชกาลที่ห้าเสด็จไปเยือน
อืม
ไปเยือนกรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วก็ทำความตกลงนะครับสถาปนาความสัมพันธ์การทูตถ้าจะมองไปแล้วมาถึงปีนี้นะครับหนึ่งแปดเก้าเจ็ดมาถึงปีนี้ก็หนึ่งร้อยสิบแปดปี
ค่ะ อืม โอ้โฮที่เราใกล้ชิดกันมาก
นะครับอีกสองปีข้างหน้า สองพันสิบเจ็ด นี่ก็จะครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีซึ่งน่าจะมีการ
ค่ะ ค่ะ สแบบเฉลิมฉลองกันนะคะ
ฉลองครั้งใหญ่นะครับในตอนนั้นพระองค์ท่านก็นับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าต่อเวลาเล่าประวัติศาสตร์สนุกดีหญิงว่าชอบแล้วจะเห็นภาพ
นะหมดเลย โอเค ดีครับครับใช่ครับ เพราะมันโยงมาถึงปัจจุบันยังไง
คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่จะทำให้ยึดโยงแล้วก็กระชับความสัมพันธ์ในปัจจุบันได้แน่นแฟ้นมากขึ้นพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
S-Class รุ่นใหม่คันนี้ ก็มีให้ทดลองขับด้วย น้องพิมพ์กับคุณตาทดลองแล้ว ชอบมากเลยณวันนี้มีสองแห่งเท่านั้นรามอินทราศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า ห้าและที่ซอยทองหล่อศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 แปดผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ทึ่งมาก ๆ ครับ กับไซโจเดนกิ ที่คิดค้นเทคโนโลยีใหม่ ๆ Intelligent Inverter โดนใจจริง ๆ สามารถบอกค่าไฟที่ใช้ในแต่ละวัน และถ้าบังเอิญแอร์เสียไม่ต้องห่วงครับ เช็คแก้ปัญหาได้ทันทีเลย แม้ผมไม่อยู่บ้านสบายใจได้เลยครับ ภูมิใจไซโจเดนกิ แอร์คนไทยคนแรกส่งขายญี่ปุ่น วันนี้เราต้องมาสนับสนุนคนไทยอย่างจริงจัง เพื่อประเทศของเรานะครับ
ไซโจเดนกิ
ลดครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มิสุมารุเปิดโรงงานลดกระหน่ำ จัดงานมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ทั้งกระติกน้ำร้อน หม้อหุงข้าว พัดลม เครื่องปั่นน้ำผลไม้ และเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ เริ่ม ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สามโมงเช้าถึง หกโมงเย็น สินค้าหมดแล้วหมดเลย มิสุมารุ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนของคนไทย
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
เวลามีเงินน่ะทำอะไรดี
ฝากดีกว่า
ซื้อทองเถอะ
ฝาก
ทอง
ฝาก
ทอง
ฝากทอง ฝาก
คุณคะ ฝากสลากออมสินพิเศษ สาม ปีสิคะ เงินก็ได้ฝาก สลากก็ได้ลุ้นทอง นอกจากเงินรางวัลที่ หนึ่ง สิบ ล้านบาท สาม รางวัล สามสิบหก งวดแล้ว ฝากวันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังได้ลุ้นทองคำหนักรวม ห้าร้อยแปดสิบ บาท มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทอีกด้วย
จบนะ
ช่องสาม Power Team มาแล้วจ้า ศุกร์ที่ สิบ เมษายนนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามโรงเรียนมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร งานนี้ชมฟรี
อร่อยทั่วโลก อร่อยทั่วไทย อร่อยไม่ธรรมดา พร้อมเสิร์ฟใน อร่อยเลิศกับคุณรี ทุกวันอังคาร ถึงวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาทางช่อง สาม ครับ
อร่อยเลิศค่ะ
เรียกใจที่โครงหมูอ่อนครับ อร่อยสุดๆ
ไม่อร่อยจ้ะ แต่ให้ได้น้ำมะนาวเยอะทำไงรู้ไหมฮะ ไม่ใช่ก็อยากได้น้ำเยอะก็ซื้อเยอะๆสิครับผม
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อนะคะ อาจารย์จุลชีพกำลังเล่าให้เราฟังว่าการเดินทางมาเยือนของนายกรัฐมนตรีเมดเวเดฟของรัสเซียมาประเทศไทยจริงๆแล้วมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันมาแต่หนหลังร้อยกว่าปีแล้วนะคะอาจารย์ค่ะ แต่ว่าเราก็ทิ้ง นั้นเนี่ยเรามีการค้าขายมีการติดต่อ
มีการติดต่อกันนะครับอย่างใกล้ชิดเลยนะครับพระรัชกาลที่ห้าท่านส่งพระราชโอรสก็คือเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถนะครับไปศึกษานะครับที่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 รัสเซียแล้วก็ยังส่งผู้ติดตามชื่อว่านายพุ่มเนี่ยนะครับซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นนักเรียนทุนเล่าเรียนหลวงคนแรกนะครับแล้วก็ ทางทางเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถก็เรียนหนังสือเก่งมากตอนได้ที่หนึ่งนายพุ่มก็ได้ที่สองนะครับตอนตอนตอนที่เรียนอยู่ตอนนั้นนะครับแล้วก็มีชื่อจารึกอยู่นะครับ แต่ความสัมพันธ์ก็หลังจากที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในในในรัสเซียนะครับเพราะว่าเกิดการปฏิวัติบอลเชวิกที่เลนินบุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงการปกครองความสัมพันธ์เราก็ห่างเหินกันไป
เพราะเขาไม่ได้เป็นสมบูรณาญาสิทธิราช
อีกแล้วนะครับห่างเหินไปจนกระทั่ง สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับในช่วงนั้นเนี่ยรัฐบาลจอมพลปก็เห็นว่าเราน่าจะติดต่อกับกับสหภาพโซเวียตครับก็ ทูตไทยประจำเยอรมนีนะครับติดต่อก็คือพันเอกพระประสาทพิทยายุทธก็ทำความตกลงเราก็สามารถรื้อฟื้น
ทำไมถึงต้อง
ครั้ง
รัสเซีย
นั้นนะครับก็เพราะรัฐบาลจอมพลปเนี่ยนะครับใกล้ชิดกับทางฝ่ายญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมนีนะครับและเยอรมนีก็ทำข้อความตกลงกับกับสหภาพโซเวียตนั้น
อ๋อถือว่าเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน
เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับ
ตอนนั้นเป็นสัม
เป็นเป็นเป็นฝ่ายอักษะเป็นฝ่ายอักษะเป็นฝ่ายอักษะนะครับก็ปรากฏว่าสามารถทำความตกลงได้นะครับสถาปนาความสัมพันธ์กันเนี่ยในวันที่ สิบสอง มีนาคมปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง มีการแลกเปลี่ยนทางการทูตเขาก็เสนอชื่อนาย เดโมกนาซอฟนะครับของเราก็จะเสนอพระพิทยาพระมหิทธานุกรนะครับไปเป็นทูตนะครับแต่แต่ยังไม่ทันไม่ทันจะส่งไปเลยนะครับก็เกิดปัญหาคือเยอรมนีก็ขัดแย้งกับสหภาพโซเวียตแล้วก็รบกันนะครับก็เลยไม่ได้มีการส่งทูตกว่าจะมาส่งทูตที่ก็ต้องสงครามเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาเป็นว่าคือแม้ว่าจะแพ้สงครามไปแต่ก็ยังมีการกระชับความสัมพันธ์ต่อเหรอคะ
คือคือหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็อยากจะเป็นสมาชิกสหประชาชาตินะครับเพื่อให้โลกยอมรับว่าประเทศไทยไม่ได้แพ้สงครามนะแม้ว่าเราจะร่วมมือกับญี่ปุ่นก็ตามเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เป็นสมาชิกสหประชาชาติเนี่ยมันก็มี สามสี่ มีอยู่ห้าประเทศที่เขามีสิทธิ์ในการวีโต้เรานะครับอเมริกาอังกฤษรัสเซียก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเราก็ต้องเราก็ต้องไปคุยกับนะครับพระองค์วันซึ่งเป็นนักการทูตมือหนึ่งของประเทศไทยนะครับไปเจรจากับนายโกรมิโกนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหภาพโซเวียตนะครับเขาก็บอกว่า <coughs> ไม่มีการส่งทูตไปเพราะฉะนั้นขอขอจะวีโต้เรานะครับเพราะพระองค์ท่านก็นะครับไปเจรจาถึงวันสุดท้ายเลยนะครับก่อนที่ก่อนที่เขาจะประชุมเพื่อที่จะ
ลงคะแนน
ลงคะแนนเนี่ยนะครับท่านก็ไปพบเขาหน้าห้องประชุมนะครับแล้วก็บอกว่านี่ครับขอเขียนขอเขียนโน้ตเลยนะว่าด้วยลายลักษณ์อักษรว่านะครับจะส่งไปทันที อย่างรวดเร็วนะครับเขาก็ไม่ได้พูดว่าใช่ครับเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เขาก็หยิบ นามบัตรอันนั้นนะเข้าไปในห้องนะครับแล้วเราก็ได้เป็นสมาชิกสหประชาชาติในการประชุม
วินาทีสุดท้าย
จะเห็นว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยก็ใช้นาทีสุดท้ายนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งประโยชน์ของชาติ
โอ้โห
นะครับอันนี้อันนี้คือ
ฟังแล้วขนลุกเลยอาจารย์ค่ะ
นักการทูตของเรานะครับทำทุกอย่างเพื่อประเทศนะครับเพื่อให้เราได้รับการยอมรับ
ฝีมือสุดยอด
ฝีมือสุดยอด
นานที่เขาปฏิเสธแล้วปฏิเสธ
เขาก็บอกว่ายังไม่นั่นนะครับขอให้ส่งไปก่อนเราก็รู้ว่าส่งไปไม่ทันอยู่แล้วนะครับแต่ท่านก็มีวิธีการนะครับในการให้เขายอมรับ
เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาสมัยก่อนไหมคะ
ก็อาจจะมีส่วนแต่ผมก็เป็นความสามารถของพระองค์ท่านที่ที่ทำให้เขายอมรับนะครับในเครดิตของตัวพระองค์ท่านนะครับ
ของพระองค์วันเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
สุดยอดมากเลยและหลังจากนั้นความสัมพันธ์ก็
สามพันสามพันก็ดีแต่ต่อมาเราไปใกล้ชิดกับอเมริกาไงนะครับแล้วก็มีความขัดแย้งมีสงครามเย็นเกิดขึ้นนะครับมันก็เลยไม่ใกล้ชิดกันนะครับจนกระทั่งนะครับจนกระทั่งมาประมาณกลางทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ อเมริกากับรัสเซียเริ่มมีการเจรจากันดีขึ้นหน่อยนะครับเราก็เริ่มปรับความสัมพันธ์นะครับท่านนายกเกรียงศักดิ์ ชมานันท์เนี่ยเป็นนายกไทยคนแรกที่ไปเยือน
รัสเซีย
สหภาพโซเวียต
ตอนนั้นยังเป็นสหภาพโซเวียต
ตอนนั้นยังเป็นสหภาพโซเวียตอยู่นะครับแล้วเพื่อเพื่อเป็นการแสดงว่าเราต้องการมีความสัมพันธ์กับมหาอำนาจทั้งสามคืออเมริกาจีนและสหภาพโซเวียตอย่างเท่าๆกันนะครับ
เพื่อถ่วงดุล
ใช่ใช่ครับแล้วเราก็มองว่าเราจะขายของให้กับรัสเซียด้วยนะครับ
งั้นดูว่าความพยายามของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์สมัยนู้นมาจนถึงปัจจุบันนี้
จะเป็นยังไง
คืบหน้าไปขนาดไหนและปัจจุบันนี้จะทำอะไรได้มากไปกว่าที่ผ่านมาในอดีตหรือไม่นะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์จุลชีพมากๆขอบพระคุณอาจารย์พรุ่งนี้อาจารย์คุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์กับรัสเซียแล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ